ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มาเม็ดเดียวนะครับเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ เลขที่ผมได้มาเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับ คือเลขเก้านะครับเด่นเก้านะครับ เน้นวิ่งเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเจาะเก้านะครับก็จะมีเก้าสามนะครับ ห้าเก้านะครับเจ็ดเก้านะครับ เก้าแปดนะครับสำหรับชุดเจาะนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดก็ลูดเลยนะครับเด่นเก้านะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะอยู่ที่ห้าเก้าเก้านะครับ ห้าห้านะครับศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับก็จะมีศูนย์เก้าสามนะครับ สามเก้าแปดนะครับคือตัวรองนะครับ สำหรับ สี่ตัวตรงนะครับก็จะมีเก้าศูนย์เก้าสามนะครับตัวเด่นนะครับ แปดสามนะครับเก้าแปดคือตัวรองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับแปดสามเก้าแปดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับคิมพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอพี่น้องทุกท่านนะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ